เป็นไงครับ ลงกี่กิโลครับ
วันนี้ก็ลงพรุ่งนี้ลง สี่สิบสอง ครับ
สี่สิบสอง
ครับได้บิด
ซ้อมซ้อมมาอย่างดี
ก็ไม่ได้ซ้อมอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็ซ้อม ยี่สิบสาม โลครับปกติครับ
เออ เวลาที่ตั้งเป้าคือ
วิ่งชิวครับ ห้าชั่วโมงก็พอแล้ว
ห้าชั่วโมง
ว่าไม่ได้ไม่แรงขอวิ่งแบบชิวๆ
เดี๋ยวจะไปตั้งร้านรับป่ายางนะครับ โอเค
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์อินิตอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นไงครับ
ครับผม
วันนี้
สวัสดีครับ ก็
เขาใหญ่มาราธอน
เอ่อมาแบบ ไม่ได้ตั้งตัวครับ ไม่ได้ซ้อมเลย
<laughs>
<laughs> ซ้อมไม่ถึง ก็ กะว่าประมาณสักเพจห้าต้นๆ
อ่าห้าต้นต้น
ครับห้าต้นห้าจุดศูนย์ศูนย์
ห้าจุดศูนย์ศูนย์เลยนะ
ครับคาดว่าคาดว่า
โอเค อ่าเดี๋ยว คาดว่า
ก็จบอยู่ที่ประมาณสามชั่วโมงครึ่ง
อ่า
บวกลบ
สามชั่วโมงครึ่งบวกลบ
บวกลบสิบนาที
ช่วงยางแตกก็น่าจะอยู่ประมาณ <laughs> กมกมสามห้านะครับ โอเคนะครับเออ
ยางแตกตอนไหนก็คอยมาลุ้นครับ
โอเค พรุ่งนี้เจอกันครับ
เจอกันครับตีสาม
สี่สามเขาใหญ่มาราธอน เดี๋ยวมื้อเย็นวันนี้นะครับ มื้อเย็นของเราก็จะเป็นสปาเกตตี้ครับ แล้วก็อันนี้เป็นสเต็กหมูนะครับ เป็นสเต็กหมูแล้วก็มีผลไม้นิดหน่อย นะวันนี้ เย็นนี้คงจะกินแค่นี้ นะครับ เดี๋ยวถ้ากินมากมันจะจุกตรงนี้นะครับ อ่าตีหนึ่งเจอกันครับ อร่อยนะสปาเกตตี้ พอดีอยู่บ้านกินน้ำพริกปลาทู ก็ตอนนี้เรามาถึงจุดสตาร์ทแล้วนะครับ เดี๋ยว ช่วงนี้เราจะวอร์มร่างกายสักครู่หนึ่งแล้วถึงจะเข้าไปในจุดสตาร์ทนะครับ วันนี้ สี่สิบสอง กิโล ชิวๆครับ ไม่ได้เน้นเวลาอะไรก็จะวิ่งเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวรอติดตามชมครับ
วิ่งนี่เป็นเขาเรียกว่าหลักการจับแบบพื้นฐาน นะครับ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดฝากของนะครับ
และที่สำคัญครับน้องกิ๊กครับนอกจากเน้นย้ำเกี่ยวกับการใช้ชินแล้วนะครับสิ่งที่จะเน้นย้ำ
เขย่าขวดก่อนใช้ แล้วก็ใช้นวดนะคะ ใช้ทาบริเวณที่คุณต้องใช้กล้ามเนื้อนะคะ เพื่อวอร์มกล้ามเนื้อก่อนคุณไปวิ่งค่ะคุณพี่ค่ะถ้าอยากใช้ขวดสเปรย์นะ
ใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนทาส่วนนั้น
คุณพี่มาเปิดใช้ได้เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ
เออใกล้จะปล่อยตัวแล้วนะ
ขอให้ทุกท่าน โชคดี
สักครู่สักครู่
นะฮะ ได้ รับความ สนุกสนาน มีความสุขกับการออกกำลัง และก็ขอให้ได้ เอ่อการ มุ่งหวังไว้ที่จะได้รางวัล
ขาแรงขาแรง
เจอกันเส้นชัยครับ
<laughs>
หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ป่า ปล่อยตัวแล้วครับ โอ้โห เขาใหญ่มาราธอนสองพันยี่สิบ ไปครับไปครับ ยังยัง ช่วงนี้จ้องไปเรื่อยๆก่อน ปล่อยตัวกันแล้วนะฮะ
เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ระยะฟูลมาราธอนนะคะ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร สู้ๆค่ะ ตอนนี้พี่ๆจิตอาสาก็ตามไปแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ
ตอนนี้ลูกโป่งห้า ห้าชั่วโมง
ที่แล้วเจอลูกขึ้นไปฉี่ไง
โป่งห้าชั่วโมง เดี๋ยวเราจะเร่งเวลาขึ้นไปอีก นิดหนึ่ง เราไปเกาะ ลูกโป่งสี่ชั่วโมง
เจอสามวันที่แล้วพอดีตา
บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ วิ่งไปก็ ต้องคอยระวังรถที่สวนทางมาด้วย กมสิบสองครับ ครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อ่า ขอบคุณครับ นี่กมสิบสองครับ
สปอนเซอร์ครับ สปอนกล้วยเกลือแร่
โอ้โทษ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 
ไม่เป็นไรค่ะพี่ไปเลยค่ะ
ครับตอนนี้กมที่ สิบเก้านะครับ ก็ จะวิ่งเข้ามาที่หอเอ็น นู่นนะครับ แต่ช่วงนี้แดดยังไม่มา มองไม่ชัดเท่าไหร่ อันนี้เขาเรียกเขาอะไรนะครับ
เขาไหนฮะ
เขาเขาตัวเนี้ยครับ อ๋อกมที่ยี่สิบขึ้นเขา คอคอสตาน่า ประมาณสี่กิโลใช่ไหมครับ เราจะขึ้นเขาตรงนี้สี่กิโล นี่กมที่ยี่สิบเอ็ดครับ เริ่มสว่างแล้ว เราเข้ามาใน ทอสกาน่า ไปต่อครับ โก้โก้กมยี่สิบสองนะครับ จะน่าจะเป็น จุดที่เข้าไปกลับตัว ขอกลับตัวกลับใจเป็นคนดีกับเขาบ้าง ไปครับ กิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม หลังจากไปกลับตัว ใน หลังจากนี้ก็ ขึ้นเนินอีกหนึ่งลูก ครับแล้วก็จะลง โอ้โห ช่วงนี้เนินชัน บรรยากาศข้างในครับ ช่วงนี้ยังเจอเนินเรื่อยๆ ว้า เนินด้วย ทางขรุขระด้วย เป็นทางตัวหนอน
ชัน ขึ้นเดินเหนื่อยน่าดู
เรามาถึงกมที่ยี่สิบสี่ ก็ เป็นหอเอน น่าจะเป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่ง ข้างหน้ามี จุดบริการน้ำดื่ม เดี๋ยวเราจะแวะสักหน่อยหนึ่ง ไปครับ กมที่สามสิบแล้วครับ
สู้ครับ สู้ครับ สู้ครับ
ครับผม
ได้เลยนะคะสปอนเซอร์ค่ะ
เมื่อกี้เจอเขาอยู่เนี่ยเขาบอก บอกแบ่งผมคนละครึ่งเนี่ยตรงเนี้ย
ผมไปนู่นนู่นเรามาอยู่
กมสามสอง ครับผม ครับ
ด้วยนะคะ
กมสามสองครับ เดี๋ยวแวะเติมน้ำเติมพลังก่อน ตอนนี้กมสามสิบสามนะครับเรามารวมกับ ระยะฮาฟละ เดี๋ยวรับน้ำสักครู่นึง สวัสดีครับพี่ตูน กมสามเจ็ดครับ อ่า ใกล้ละใกล้ละ ครับครับ ใกล้แล้วครับใกล้หมดแล้ว และแล้ว เราก็ โดนโป่งสี่หนึ่งห้าแซงไป ซึ่งเราจะ ไปกับเขาได้หรือเปล่า ตอนนี้กมสี่สิบครับ อีก หนึ่งกิโลเศษๆแต่เราก็แตกไปเรียบร้อย ไม่บรรลุเป้าหมาย
เดินเยอะนะครับ
ครับ
ไม่บรรลุเป้าหมาย
แตกกระจุยกระจาย
ยางแตก
อีกสี่ร้อยเมตรครับ อีกนิดเดียวนิดเดียว หมดหมด แตกกระจุยกระจาย ฮู้ อะไรครับ ร้อยเมตรสุดท้าย
ผมนะครับผมได้เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า ก็เวลาสี่ชั่วโมง
จบแล้วครับ เขาใหญ่มาราธอน เขาใหญ่มาราธอน โหดมาก ถึงขั้นยางแตกยางแตกกระจุยกระจาย จบไปด้วยเวลาสี่ชั่วโมงสิบห้านาทีครับ โอเคเรารับเหรียญมาแล้ว ต่อไปก็ ไปรับเสื้อ finisher หมดหมดครับวันนี้หมด ครับ
ทำไมอะทำไม
โอเค เราก็ รับอาหารมาเรียบร้อย แต่ยังกินไม่ได้ครับ ต้องไปยืดเหยียดก่อน
เป็นปัจจัยนะ
วิ่งเร็วไงคะก็เลยเข้าเร็วยังไม่ทันร้อนแต่ถ้าคนวิ่งช้า
ยับครั้ง
หรือว่าวิ่งวิ่งเท้าก็ ขอเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวเรามาเอา
อันนี้เป็นแรกที่ไหนอ่ะ
ไหนครับ
นี่อ๋อหรือมาราธอน
ด้านหลังนะครับ
มาราธอนครับ
อาหารอาหารจะอยู่ทางโน้นครับ
แต่อาหารจะไปฝั่งนู้นครับเขาจะให้กระเป๋าผ้ามาด้วยครับ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ครับ
เชิญเลยครับ แล้วก็จะมีให้เป็นการศึกษานะครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาแลก นมก่อนนะครับตอนนี้อยากได้นม ร่างกายต้องการนม
นักวิ่งทุก
ต่อแถวไปเอาไข่นะครับ ตอนนี้ร่างกายต้องการไข่ครับ นมรับมาแล้วแต่ยังไม่ได้กิน ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ เขาใหญ่มาราธอนนะครับก็ เมื่อสักครู่ที่อยู่ในงานนะครับ ก็ แบตเตอรี่หมดนะครับไม่สามารถที่จะบันทึกได้ตอนนี้ก็เปลี่ยนแบตใหม่แล้ว ก็ถือว่าจบไปได้ด้วย ยางแตกเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวกลับไปปะยางซ่อมยางใหม่มาใหม่นะครับแก้มือกันใหม่โอเคครับสวัสดีครับ